Hello Hello ว้าว วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ นี่เลยโอ้เจอกันที่ทะเลบางแสนนะคะ มาพร้อมกับของเล่นมากมายไปหมดเลย โอ้โห นี่เรามาเริ่มเล่นของเล่นกันเลยดีกว่า นี่เลย เจ้าช้างของเรา elephant ช้าง ช้างตัวเล็กนะคะ มีเสียงร้องด้วย เจ้าช้างไปเลย โอ้โห นี่ช้างวิ่งเร็วนะคะ มาดูตัวต่อไป อุ๊ย ช้างมีสองสีด้วย นี่มีสีเขียว นี่ สีเขียวก็สวยนะคะ สีเขียวสีสดใสมากเลย มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า นี่เลยไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์นะคะ ลองเปิดดูเลย โอ้โห ว้าว เสียงดุร้ายมาก แล้วยังมีตัวอะไรอีก นี่เลย cow แม่วัว แม่วัวไปเลย ว้าว แม่วัวก็มาเล่นทะเลด้วยนะคะ แม่วัวเดินช้าเลย แม่วัวเหนื่อยแล้ว แล้วยังมี นี่เลย dog สุนัข สุนัขสีเหลืองนะคะ yellow dog yellow ไปเลยเจ้า dog ของเรา โอ้ วิ่งเร็วมาก โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆฝากกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย